สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่องบุญแก้วฟาร์มนะนี่นะผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูชีวิตวิถีการเกษตรที่บุญแก้วฟาร์มนะครับ ว่าผมเนี่ย ทำอะไรยังไงที่ฟาร์มของผมบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาทำ <laughs> ผมจะมาเก็บผักผลไม้นะครับ เอาไปทำส้มตำกินตอนเที่ยงนี้นะครับ เอาแบบส้มตำโจะๆเลยนะครับ อ่าไหนๆเราก็มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บมะนาวที่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับเต้นใหญ่มากนะครับ แล้วมีกองปุ๋ยหมักอยู่ตรงนู้นด้วยครับ และตรงนี้นะครับก็มีกะเพราด้วยนะครับกะเพราเนี่ยที่เนี่ยผมก็จะปลูกไว้เยอะหน่อยนะ เพราะว่านอกจากผมจะกินเองแล้วเดี๋ยวผมก็ยังแบ่งให้น้องๆนกในโรงเรือนด้วยนะครับ อ่าลูกนี้แล้วกันครับ ผมไม่อยากเก็บลูกที่มันอยู่ด้านในต้นนะครับ ผมไม่อยากโดนหนามแทงครับ โดนหนามตามมาทีนี่เจ็บนะครับ อ่ะได้มะนาวมาทั้งหมดสี่ลูกนะเดี๋ยวเราจะจะไปฝั่งนู้นนะครับใกล้ๆกับโรงเรือนปลูกองุ่นนะครับ ตอนนี้องุ่นของผมเนี่ยก็ เป็นเถาแล้วนะครับ อีกไม่นานก็น่าได้กินลูกแล้วแต่ก็ครับอีกกี่ปี
ไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนแล้ว โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเปราะแล้วก็ถั่วฝักยาวด้วยดีกว่านะครับอ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะปลูกมะเขือเปราะกะเพรากะเพราเนี่ยเน้นเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีพริกด้วยแล้วที่ผมเนี่ยมาเก็บรอบที่แล้วนะครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บ เดี๋ยวเก็บมะเขือไปเอาไปกินด้วยดีกว่าครับ อ่ะ แล้วก็เก็บพริกนะครับ ส้มตำเนี่ยค่ะพริกไม่ได้เลยนะครับไม่อย่างนั้นมัน มันไม่แซ่บครับมันมันไม่แซ่บครับ เอาไปสักสิบเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาในโรงเรือนนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บถั่วฝักยาวอินทรีย์ของผมนะครับปลอดสารพิษเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บผักเอ้ยถั่วฝักยาวอินทรีย์อะไรดีกว่านะครับ โห อันใหญ่ๆผมว่าเก็บไปจนจะหมดอยู่แล้วนะครับ ขอบอกเลยครับว่ามัน มันหวานมันอร่อย ไม่นะ เอาเป็นว่าถั่วฝักยาวของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยมากเลยนะครับ ผมเข้าใจข้อดีของการปลูกผักไว้กินเองแล้ว มันดีอย่างนี้นี่เองครับ ทั้งไม่ต้องกลัวยาฆ่าแมลง ไม่ต้องกลัว ยาอะไรทั้งนั้นนะครับ ปลูกเองกินเองนักเลงพอนะอุ้ย ตรงนี้นะครับก็จะมีผักชีด้วยนะครับ นี่ เป็นผักชีนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นต้นองุ่นนะครับ ตรงด้านหลังผมเนี่ย ผมว่าจะปลูกข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานเนี่ยผมก็จะปลูกไว้กินเองแล้วก็เอาไว้ให้นกกินนะครับ อ่านี่นะครับผักกาดขาวของผม อันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ ผมปลูกไม่เยอะนะครับ ผมปลูกไว้กินมาสักสิบกว่าต้นนะครับ นี่นะครับก็คือต้นกระเจี๊ยบยักษ์นะครับ นอกจากลูกจะใหญ่แล้วครับโอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับอ่ะความยาวอ่ะเลยฝ่ามือผมไปแล้วนะครับ แต่ว่า นอกจากผลเขาเนี่ยจะใหญ่แล้วต้นเขาเนี่ยก็ใหญ่ด้วยแล้วโอ้โห ดูอย่างต้นนี้ ดูอย่างผลนี้สิครับ กินจะหมดไหมเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะที่ผมเนี่ยปลูกไว้ให้นกกินนะครับหญ้าเนเปียเนี่ยของผมเนี่ยคือพุ่มใหญ่มากเลยนะครับ หญ้าเนเปียเนี่ยผมเห็นว่าเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้วัวกินกันนะแต่ว่าผมก็เอาให้นกผมกินด้วยนะอย่างแก้วจ๋าพวกเนี้ยเขาชอบแทะมากๆเลยนะครับส่วนเลิฟเบิร์ดนี่เขาเอาไปสร้างรังนะครับแล้วก็ เอาไปสับๆให้ไก่กินด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่สับเนี่ยเดี๋ยวติดคอน้องเขานะครับแล้วก็เอาไว้ทำปุ๋ยหมักด้วยนะครับหญ้าเนเปียเนี่ยมีโปรตีนสูงนะครับทุกคนครับ นี่นะครับก็จะเป็นต้นองุ่นของผมนะ ลงเนี้ยก็หลักๆก็จะเป็นองุ่นเนี่ยแหละครับอ่ะแล้วตรงนี้นะก็จะเป็นกองปุ๋ยหมักด้วยนะครับโอ้ดูนั่นสิครับดงขี้ดงขี้ควายนะครับ เอามุดหนีไปซะละไม่ต้องกลัวนะ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงเรือนปลูกเมลอนนะครับ แล้วหน้าโรงเรือนก็ยังมีหญ้าเนเปียอีกนะครับโอ้ ตอนแรกอะปลูกแค่นิดเดียวนะครับแล้ว ตอนเนี้ยจะบังประตูอยู่แล้วครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นมะนาวนะครับ ก็จะเป็นมะนาวในกระถางกระถางโอ่งมังกรนะครับแล้วนี่ก็เป็นมะนาวเนตะกร้านะครับแล้วไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็คือ ต้นองุ่นบราซิลนะเขาบอกเลยนะครับว่าต้นองุ่นบราซิลต้นนี้ใช้เวลาโตไม่นานนะครับกว่าจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลานิดเดียวเองครับสามปีใช่ครับสามปีสามปียังไม่ได้กินลูกเลย ข้างล่างก็มีสับปะรดอีกนะครับสับปะรดเนี่ยไอ้ที่ผมเนี่ยปลูกก็จะเป็น คือผมตัดหัวตรงนี้นะครับแล้วเอามาปลูกเอามาปลูกเล่นๆเฉยๆครับไม่คิดว่าเขาจะงอกเอางอกแล้วได้ผลเฉยอันนี้นะครับก็จะเป็นมะละกอที่ใกล้สุกแล้วนะต้องรีบเก็บแล้วไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวนกมากินนะครับ ต้องเอาตั้งแต่ตอนที่มีเริ่มมีสีส้มนี่นะครับ ไม่งั้นไม่ทันนกแน่ครับ นี่ถึงแม้ลูกนี้นะครับจะเป็นลูกเล็กแต่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ อ่าส่วนลูกนี้นะครับผมก็จะเก็บไว้ทำส้มตำกินนะครับอีลูกใหญ่สุดๆเลยครับตอนนี้นะครับก็ได้มะละกอมาแล้วนะครับได้มะนาวมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นกระถินนะครับ เดี๋ยวเราเก็บฝักกระถินไปให้แม่ผมเนี่ยทำตำส้มตำต่อนะครับเอาไปกินคู่ด้วยนะครับอ่า หรือ หรือจะกินเมล็ดก็ดีนะครับแต่เมล็ดตอนนี้ยังเล็กอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นต้องกินกินสดๆอย่างนี้ครับ สกใส่แก่ไป อืม นอกจากตรงนั้นนะครับ <coughs> ก็มีต้นกระถินที่ปลูกเป็นแนวรั้วนะครับ <coughs> ส่วนตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะปลูกมันเบอรี่ไว้ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นนะครับ ตรงแนวตรงนี้เป็นมันเบอรี่หมดเลยนะ ส่วนด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น ต้นฝรั่งนะครับ ก็จะมีฝรั่งฝรั่งแดงกับฝรั่งเขียวปกตินะครับ อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับ ต้นหญ้าก็อาจจะเยอะๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็ ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าได้เป็น ไข้หวัดอะไรเลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผมเนี่ยก็พาทุกคนชมได้แค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องช่วยแม่ผมทำส้มตำต่อแล้วนะครับอ่ะแม่ผมก็อยู่เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปช่วยกันสองคนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <coughs> คงต้องหาน้ำมะนาวสักแก้วละ